อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ลาบวุ้นเส้นไก่สับ เป็นเมนูง่ายๆ แซ่บๆ ทำกินเองได้ที่บ้าน รสจัดจ้าน อร่อย เผ็ด เปรี้ยว ที่มาพร้อมกับความหวานของเนื้อไก่ จะทานพร้อมกับข้าวหรือจานเดี่ยวก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นำผักชีฝรั่งนำมาตัดส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นซอย ตามด้วยต้นหอมนำมาหั่นซอย นำผักชีตัดในส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นซอย ตามด้วยต้นหอมนำมาหั่นในส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นซอย นำแตงกวามาหั่น นำเห็ดเข็มทองมาหั่นส่วนโค้งออก ตามด้วยนำเนื้อไก่มาหั่น หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ นำเห็ดหูหนูมาหั่นตามใจชอบได้เลยค่ะ นำมะนาวมาหั่นเป็นซีกๆ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ พอน้ำเริ่มเดือดใส่เห็ดหูหนูลงไปลวกได้เลยค่ะ ลวกเสร็จแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำเอาไปพักไว้ก่อน ตามด้วยเห็ดเข็มทองลงไปลวก ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำนำไปพักไว้ก่อน นำวุ้นเส้นลงไปลวก ลวกสุกแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำเอาไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำไก่ลงไปลวกให้สุก เสร็จแล้วตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ใส่พริกป่นลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง บีบมะนาวลงไป ยิ่งบีบเยอะก็ยิ่งหอม จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำไก่ใส่ในโถผสม ตามด้วยวุ้นเส้น เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู หอมแดง จากนั้นคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยผักชีฝรั่ง ต้นหอม ผักชี คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จัดจานพร้อมเสิร์ฟ จัดตกแต่งด้วยแตงกวา ตามด้วยลาบวุ้นเส้นไก่สับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ